สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมกับเกม Pioneers of Pagonia นะครับ เป็นเกมแนวน่าจะ craft ของแหละ ดูจากทรัพยากร ทั้งหลายแหละ craft ใส่เรือใช่ไหม Scroll mouse ปึ๊บปึ๊บ ซูม rotate กด QE โอเค ตอนนี้ผมก็เลือกเป็น เรือนะ มันมี map มีเพื่อนบนเกาะกับ เป็นเรือนะถ้าทางเราจะต้องแบบ อะไร มีลูกเรือนู่นนี่นั่นโน่น แล้วไงแล้วจะไม่คิดจะสอนเล่นเลยเหรอ อันนี้ก็จะเป็นธงใช่ไหม จะมีคนออกมาไหม เราจะต้องสร้างอะไรก่อนปะ เฮ้ย สร้างของได้เลยเหรอ เอาดิ แล้วไง อ๋อ นี่ไงมีคนงานออกมาแล้ว เฮ้ย มันซูมแบบ ปึ๊บโอเค ตอนแรกก็ว่า เอ๊ะ ทำไมมันซูมได้แบบเข้าฟลืบไปเลย ปิดได้ปะเนี่ย แถบข้างบนเนี่ย เกะกะ ปิดไม่ได้ ลงเก็บหิน นั่นเหรอ ตั้งตรงนี้ได้ไหม หินอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้เลย หินตรงนี้นับด้วยปะ แต่ตรงนี้มันเป็นสัตว์อะเด็ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ มีคนงอกมาแม่ มีคนงอกมาหลายคนเลย คือเองจะเดินให้มันเร็วๆกว่านี้ไม่ได้เหรอ ไหนดูซิวิธีการ โอเค ขุดแล้วก็โยน โอเค เอาเป็นว่า เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงคนพูด มันพูดกันด้วยเหรอ โอ้ กอได้ไหมเนี่ย กดบวก กอไม่ได้ ปกติกดบวกมันจะขึ้นไง มันจะกอ อันนี้เดินไปไหนอะ ตัดต้นไม้เหรอ อันนี้น่าจะเป็นแบบกลุ่มสำหรับ โอเค ที่นี่ เดินมาที่นี่กัน ที่เก็บหิน กาดทาวเวอร์ โอ้ กว่าจะสร้างเป็นเสาเป็นแท่งขึ้นมา ลงตัดไม้ อ่ะ พออันเดียว เราสร้างได้กี่อย่างอะ <laughs> สร้างทุกอย่างได้ไหม ไม่ เอาละดี มีฟาร์มเฟิร์มเลยไหม นี่แคมป์ แคมป์น่าสน rotate โอเค ล่าเนื้อ ตรงที่เห็นมันมีสัตว์อยู่แถวๆเนี้ย นี่ไง สร้างตรงนี้ได้ไหม สร้างไม่ได้ โอเค อันแคมเดียวน่าจะพอละ แล้วก็ farmland โอเค 2แปลงพอ แล้วก็เป็นฟาร์มผัก โห ใหญ่ไปไหนวะเนี่ย อ่ะ ตั้งตรงเนี้ย แล้วก็มีบ้านต้องมีบ้านกินข้าวด้วยเหรอ ถามจริง ตลาดขายของ โอเค มีร้านขายของ แล้วก็มี ผลิตครอบขุดเหมืองขุดชาโคขุดแร่ยังหาแร่ไม่เจอเลย มีการทำพวกเฟืองพวกผ้า มันก็พอมีการ์ดแล้วเราก็ต้องมีแบบ มี guild hall มันต้องมีกิลแล้ว อ่ะแหวกต้นไม้เอา ร้านทำอุปกรณ์ มันต้องมี แล้วก็มีร้านไม้ทำเป็นพวกลงพวกโล่ สร้างทุกอย่างเอาง่ายๆ อันนี้ก็เป็นพวกแบบ อันนี้เป็นอาวุธโง่ๆ โอเค ที่เหลือก็เอาไว้ก่อน สโตเรจ เรายังไม่มีที่เก็บของเลยนี่หว่า Trade Camp Trading Post ถนน รถปรืดมานี่ เลาะมาข้างหลังนี่ โชะมานี่ นี่ อ๋อ นี่คือปื๊ดเสร็จเลย โอเค อ้าว ติด อ้าว ชิปหาย ชิปหายเร็ว อ้าว ตรงนี้เชื่อมต่อไม่ได้ โอเค โอ้ต้องอ้อมเลยเหรอ โอ้การเชื่อมถนน ง่ายๆ ไม่ยากเลย ตรงนี้ไปไม่ได้ ต้องอ้อมมาทางนี้ เสร็จแล้วก็ตรงนี้มาตรงนี้ โอเค น่าจะครบ นี่ไงเป็นถนนแล้ว ชาติไหนจะสร้างเสร็จทั้งหมดเนี่ยถามก่อน เฮ้ย มันแบกของว่ะ โอ้โห เดินกันเป็นขบวนเลย เจ๋งดีว่ะ แต่คือเองควรเร็วกว่านี้เว้ย อันนี้มันช้าและแถมปิดแถบข้างบนไม่ได้ด้วย แมปนี่มันจะใหญ่ไปไหนเนี่ย เอาง่ายๆ ไอ้แค่ guild hall เนี่ย เอ้ย tower guard tower เนี่ย สร้างไม่เห็นจะเสร็จเลย และนี่กะ อย่างนาน ดูที่มันมีแบบ speed ไหม Control Mouse Speed ไม่เอา เอาแบบกด speed เนื้อเรื่องอะ Next building jump ไม่มี นี่มันเกมกินเวลานี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย เอาของมาเติมมาโห แค่วางของ เองใช้เวลาแบบ เกิน ไหนกดเลข3นี่ กอเวลา how to กอเวลา อ๋อ นี่ไง เฮ้ย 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 สร้างแล้วเว้ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โจเจโจเจ นี่ นี่ ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ เออ เขายังชั่ว นี่ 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 เมือง เมืองค่อยๆเกิด เอาละเว้ย จะเสร็จแล้วเว้ย อันนี้เสร็จไปละ มีคนเข้าออกทำงานแบกของกัน โอเค เริ่มตัดต้นไม้กันละ เร็วไป ไหนขอแบบ โอ้โห มี1กับ5 บ้าบอ อ๋อ มันคราฟทุกอย่างอัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นแบบการทำกระทรวงการเกษตรนี่ไง มีฟาร์มงอกมา farmland เอ๊ะ ที่เราสร้างไว้นี่หว่า นี้เราก็ต้องแบบ farmland พอมันเป็นแบบมีบล็อกแบบ ดีว่ะ ก่อ ช้าช้า เฮ้ย ได้ยินเสียงยิงธนู นี่ไง เก็บเนื้อไปแล้ว สตองโฮชัดๆ เอาเนื้อไปไหน เอาเนื้อเข้านี่มาวางนี่ อันนี้ก็จะแปลผลแปรผลิตภัณฑ์ เฮ้ย มีมืดด้วยเหรอ เห็นมันมืดมืดนึกว่ามืดด้วย นี่ไง คนมาทำสวนไง ปลูกไร่ทำสวน มีผู้หญิงมีผู้ชาย อันนี้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ขยายพื้นที่ว่ะ เอาดิ ขอรัดเบอรี่ให้ผมหน่อย เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงเป่าแต่ ไม่มีศัตรูใช่ไหม Adventure Guild ต้องมาแล้ว โอเค สร้างถนนให้แล้วก็มาสร้างซะ มันต้องมีนักผจญภัยเว้ย นักผจญภัยต้องมาแล้ว แคมป์ ครับ พวกมงพวกไม้ อันนี้เหมือนจะยังไม่สร้างหรือเปล่า หรือเราต้องแบบคลิก เพื่อให้มันทำการสร้างอะไรหรือเปล่า ต้องมี softwood cut stone sawmill เรายังไม่มีเลยนี่หว่าหินงั้นเหรอ ยังไม่เจอเลยเดี๋ยเฮ้ยนี่ไงมีหินอยู่ stone สร้างทุกอย่างเอาง่ายๆ บ้านคนสำหรับ10คน คนมีกี่คนวะเนี่ย คนเยอะจัด โอเค เริ่มเป็น อารยธรรมมากขึ้นดูการสร้างบ้านปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เกมนี้คือเล่นเพลิน ใช่ เราไม่ต้องแบบคิดอะไรมากมายนัก แต่คือ Object มันเองจะขึ้นเต็มหน้าจอเกินไปแล้ว มาตั้งตรงนี้ด้วยร้านขายของ เออ รู้แล้ว รู้แล้ว ปิดไป อ่ะ มีโต๊ะกินข้าวอ่ะ ของมันต้องมีจริงๆ ไม่มีโต๊ะกินข้าวเองก็จะกินข้าวไม่ได้ หาไม่เจอไอ้ที่ตัดหินตรงไหนอะ Military Camp ใช่ เรายังไม่มีเลย ค่ายทหาร มาดูเขาสร้างค่ายทหารกัน ค่อนข้างกินเวลาอยู่นะ มีการเกลี่ยหน้าดินเพื่อให้มันเรียบ พอเรียบแล้วก็สร้างเลยด้วยคนคนเดียว โคตรเก่ง ดูเดี๋ยวแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วอะ ถ้าของครบนี่คือแบบสร้างปึ๊บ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 เลย โอ้ เร็วเกิน ดูเดี๋ยวเสร็จแล้ว ค่ายทหารสร้างก่อนแท้ๆ อ่ะ ค่ายทหารก็เสร็จแล้วนี่ ก็จะมี10คน อันนี้จะเป็นแบบเนี้ย control ไม่ได้ เดี๋ยวมันคงทำ หน้าที่ของมันเองนี่ เข้าไปเกณฑ์ทหารละ จะออกมาไหม มีให้ชมไหม ไม่มีเหรอ สร้างทุกอย่าง ง่ายๆ ไหนว่าทางเข้า โอเค ลากอันนี้มาใส่ตรงนี้ โชะ ทหารไม่ออกมาแสดงว่าอยู่ในนี้ที่เดียว ทหารน้อยไปปะค่ายทหาร ในถ้ำนี้มีอะไรอ่ะ แต่ตรงนี้มันเป็นหินใช่ไหมล่ะ หาไอ้สโตน รีด ได้ไหม สโตน อะไรที่เป็นสโตนก็มาไว้ตรงข้างภูเขาแล้วกัน โอเค แล้วก็ทำถนนให้มัน ปั๊บ ทางเดินสะดวก คนก็หลั่งไหลดูเขาทำหน้าดินให้มันเท่ากันเว้ย เออว่ะ ทำหน้าดินให้มันเท่ากัน ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย copper copper ก็มา แต่วางได้ปะเนี่ย วางไม่ได้ ไม่ถึง เอ๊ะ แนวมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่แค่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้มีแอ่งน้ำด้วยว่ะ ตรงนี้วางไม่ได้ ไอ้ตรงนี้ผมว่าอาจจะต้องเซต มันจะมีคนมาทำไหม อย่างละสองแล้วนะ มีปะ ไหนค้าแบบ infinity ดิ เอาง่ายๆเลย ไม่มีคนมาจริงดิ อ๋อ เดี๋ยว มันจะขึ้นว่าขาดอะไรไหมอะ cut stone ซอฟ อยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยฮะ ไม่เจอ บ่อน้ำ ไม่มีบ่อน้ำ ลืมสร้าง เบเกอรี่ ลืมทำ cut stone เหรอ ยังไม่เห็นเลย อยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยว นี่มัน charcoal iron มีจริง wood ไม่มี โรงเรียนทหารว่ะ ไม่มีเว้ย cut stone อะ ไม่มี cut stone ไม่มี ก็เลยยังทำอะไรไม่ได้ Toolsmith Wood Workshop cut stone ไม่มี softwood อ๋อ มันคือหินที่ตัดแล้ว คือยังไม่มีลงหินเลยนะ โทษที ตรงนี้ก็ยังไปไม่ถึง เดินทางไกล Military Camp ไม่ต้องสร้างแล้วมั้ง แค่นี้ก็พอละ ซาโค อันนี้ก็จะเป็นอาวุธอีกเทพหนึ่ง โอเค เดี๋ยวรอมันแบบขยายดินแดนละ ค่อยไปตรงนี้กัน ตรงไหนวะ แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันมาขุดแล้วเหรอ หรือยัง อันนี้เป็น copper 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 เต็มไปหมดเลย สร้างได้ยังอ่ะ เออ สร้างได้แล้ว โอเค แล้วก็ทำเป็น wood คง woodcut คนมาน้อยอย่าง คนหมดเรือแล้วเหรอ น่าจะอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จ ไอ้พวกนี้สร้างไม่เสร็จเลย ไอ้ผลไม้ที่อยู่ที่เราขยายมาตรงนี้หายไปหมดแล้ว หล่นฟาร์มไปหมดแล้ว ตรงนี้ยังเปิดไปไม่ได้ แหว่งแหว่งอยู่ตรงนี้ โชะ น่าจะได้ละ ได้อะไรไม่รู้แต่ก็ได้ละ แคมป์คน มีนักขุด มีนักสร้าง 7 คน ยังไม่มี หรือมีแล้ว สัตว์เต็มเลยว่ะ ฮันเตอร์ ตกลงเกมนี้ไม่มีศัตรูแล้วจะมีทหารไปเพื่อ สร้างอะไรได้บ้าง รวบรวมอะไรอ่ะ น่าจะขาดของหลายอย่าง มาล่าสัตว์กันอิ่มๆ สร้างได้เรื่อยๆนี่หว่า ทรัพยากรแบบคือแบบเราไม่ต้องสนใจอะไรเลย แต่ตอนนี้เราไม่มีแบบไอรอน เดี๋ยวนะ ทำไมเองถึงขึ้น อันนี้มา อ๋อ โอเค ให้ดูเฉยๆ เป็นเกมที่ไม่มีอะไรเลย